สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้บ่าวไก่แชนแนลครับ
สาวหนึ่งคนงามค่ะ
มากินข้าวมื้อนี้ กับข้าวแซ่บๆ มื้อนี้กับข้าวบ้านๆ นะครับ มีกับข้าว มีเห็ด มีเนื้อ มื้อนี้เอาะขี้ปลา เอาะพุงปลา <laughs> เมนูบ่าวไก่แซ่บ
ข้าวเหนียว เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะ ข้าวแลงเด้อค่ะมื้อเนี่ย
มันสิบัง มันบังอันนี้ก็เลยบ่บังเนี่ย เอาอันนี้ ปลาแดกบอง ปลาร้าบองแม่สมนึก พี่น้องสั่งได้เด้อนะครับ นี่นะครับ เมนูหยังออกก็
มื้อนี้มีนี่ ซิกเนเจอร์เลย
เห็ดยูคา เห็ดขม
ก้อยเห็ดขม แม่นบ่
ก้อยเห็ดขม
ก้อยเห็ดขม และนี่กะเอาะ เอาะพุงปลา เอาะพุงปลา ขี้ปลาแม่ค่ะขี้ปลา
เอาะกระเพาะปลา ไส้ปลา ขี้ปลาเฮานี่แหละ
ใส่ต้นหอม ใส่ผักอีเลิศ ใส่ผักชีลาว แซ่บค่ะ
อันนี้กะเมนูง่ายๆ ครับ น้ำตก
เมนู
น้ำตก
ของมักจ้ะ น้ำตก มักซุอย่าง
มักซุอย่าง อันนี้ปลาร้าบอง ปลาแดกบอง แม่สมนึก มาพี่น้องกินข้าวกัน
เอาะขี้ปลานี่ก็บ่ได้ใส่ปลาร้ายากเด้อค่ะ ตักปลาร้าบองแม่สมนึกใส่ลงไปเลยค่ะ
เน้นข้าวเหนียวมื้อนี้
จบเลยบัดเนี่ย บ่ได้ปรุงอีหยังมากมายเลยค่ะ
กินซะก่อน
แล้วก็ใส่ผักลงไป ผักใส่ตามชอบค่ะ มักอันใดก็ใส่อันนั้น บักเขือ บักเขือปากเป็น กินแล้วก็เว้า
ครับ
ก้อยเห็ดหยังนะ
เห็ดขม
เห็ดขม เห็ดยูคานะคะ แต่ก่อนก็กินบ่เป็นดอก เพิ่นพากิน บ่าวไก่พากินค่ะ บ่าวไก่พากิน ปีนี้รู้สึกว่าจะกินเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะเนี่ย จังซี่เลย
เห็ดดังหมูก็แซ่บเนี่ย
ชื่อเขาชื่อว่าเห็ดขมอยู่เด้ แต่มันบ่ขมค่ะ ก็บ่รู้ว่าบ่าวเพิ่นเฮ็ดจั่งใด บ่าวไก่ลาวเฮ็ดจั่งใดบ่รู้ เพิ่นเฮ็ดค่ะ โอ้ย ยุงเริ่มมาแล้วจ้ะนะ
มีสูตรพี่น้อง สูตรบ่ให้มันขม ข้าวเหนียวไป ก็เอาข้าวแต่
เอาที่หลัง ยามมื้อแลงยุงหลายหลาย
ส่ำนี้ก็พอแล้วตัว
เอา ก็ให้หน่อยค่ะ
กินทุเรียนหมดเป็นลูกแล้ว กินทุเรียนหมดเป็นลูกแล้วสำหรับ
สิอิ่มเลยอะ
กินไหมก่อน
ให้หน่อยโพด ย่างมันเนี่ย
กินยามใดก็แซ่บคือเก่า เอาะขี้ปลา เข้ากัน
บรรยากาศข้างหลัง เอ้า อีเกิ่งขึ้นแล้ว หัวบ่ คนเฮ็ดคือบ่กิน
บ่อยาก <coughs> กินดูแล้ว
ห่วย กินเถอะแม่ เห็ดเด้น่ะ คนเฮ็ดบ่กินแหม มันแปลว่าหยังล่ะบัดเนี่ย
มันกินดูแล้วนะ คนที่บ่เคยกินกินได้หลายตัว
บ้านฉันบ่มีเนาะ
แซ่บ เอาะขี้ปลา
ใส่ปลาร้าบอง
แซ่บ
อุ้ย เป็นไง
น้ำตกก็แซ่บพี่น้อง
เป็นไง ขยับสามเที่ยเหรอ
เนี่ยมันแซ่บเนาะ อันนี้ก็แซ่บไปเบิด
มื้อนั้นสิพาลดความอ้วน
ต้องสั่งไว้เด้พี่น้อง ไส้ปลา คันบ่สั่งบ่ได้กิน เบิด
มีบ่หลายเด้ มื้อหนึ่งอะ
ว่าเจ้าของกินเป็นบ่แม่นตั๋วซั่นดอก ผู้ใดก็กินเป็นเบิดนะ ต้องสั่งไว้ล่วงหน้า
ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็คาวเด้ อันนี้บ่คาวเด้ พริก
แซ่บ
อุ๊ย
มีแต่แนวแซ่บๆ กินมาหลายแล้วเห็ดขม
เกิดได้ใหญ่มาหาก็เคยกินอะ
สมัยบ่าวไก่อยู่บึงกาฬนะ สวนยาง กรีดยางเลย หน้านี้ต้องไปเก็บเนาะ นะ เพิ่นจะมีอันผู้รับซื้อเห็ดขมบ้านเฮานะ ไปเก็บมา แล้วแต่สิเก็บหลายเก็บน้อย มื้อหนึ่งเก็บได้ส่ำใดก็ขายส่ำนั้นล่ะ บ่าวไก่เก็บได้มื้อละ 15 หรือ 20 โลล่ะ มื้อหนึ่ง แต่ว่าก็สวยไปนำเขาเด้ แต่ก่อนนี่จำบ่ได้ว่าโลเท่าใด โลน่าจะโลละ 14 บาทหรือเท่าใดล่ะ สมัยพุ้นเนาะ นะครับ แต่ว่า
ซื้อถืกแท้
เอ้า อีหลีเด้ โล 14 10 บาท 14 บาทน่ะ ต้องเก็บมา บัดนี้เฮาก็ต้องมาต้มก่อนเนาะ เพิ่นให้มาต้มก่อนเด้ ต้มให้มันเซาขม ต้มน้ำเดียวล่ะ แล้วเฮาก็มาขาย มันจะมีพ่อค้ามารับซื้อแต่ก่อน อยู่ทางจังหวัดบึงกาฬ อยู่บ้านอิหยังก็ อยู่บ้านดอนแก้วนะ บ้านโนนสมบูรณ์ แล้วก็บ้านดอนแก้ว แต่ก่อน โอ้ย บ่าวไก่กรีดยางอยู่หั่น เก็บมาขายเห็ดขมนะครับ วันนี้เฮาได้สูตรอัน เอ๊ะ ต้มจั่งใดมันค่อยบ่เซาขมเนาะ เขาก็ฮู้ ส่วนมากกับบ้านเฮาก็สิเว้าต่อกันเนาะ ก็เฮ็ดเบิ่ง เออ บ่ขมอีหลีพี่น้อง <laughs> เออ แม่นความ แม่นความ บ่ขม บ่ขม แต่ว่า
ตะกี้กรีดยาง เดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้ นี่กรีดเมีย
ไง ขายปลาร้าบอง
เอาเจ้ ขายปลาแดกบอง ปลาแดกบอง ปลาร้าบองแม่สมนึก นี่เด้นะ มีสติกเกอร์นะครับ สั่งได้นะ พี่น้องสนใจก็สั่งมาเด้อนะครับ ทักมาสอบถามกันก่อนก็ได้ แซ่บ รับประกันคุณภาพความแซ่บความนัวนะครับ บ่ตั๋วไผนะ อีหลี ต้นตำรับปลาแดกนะครับ บ่าวไก่ก็เป็นคนที่มักกินปลาแดก ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บครับ ทางบึงกาฬก็มีบ่ มีทุกจังหวัดครับ แต่ว่าพอมาฮอดจุดนี้ครับ มาฮอดจุดหม่องนี้นะครับ ถือว่าแซ่บเด้พี่น้อง สูตรแม่สมนึกถือว่าแซ่บครับ แล้วก็การเก็บรักษากะ มันกะอยู่ได้ดนเนาะนะครับ มันบ่เสียง่ายนะครับ มันบ่บูดง่ายนะครับ อยู่ได้เป็น 2-3 เดือนเด้ แต่ว่าเน้นนะฮะ แช่เย็นนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้ พอเวลากินมาแล้วก็มาตั้งไว้ข้างนอกครับ มันถืกความอากาศร้อนอ้าว มันก็อะไรมันก็เสียหมดแหละ บ่ว่าแต่ปลาร้าบองครับ ทุกอย่างครับ แกงอิหยังก็ซ่าง กับข้าวแนวเสียหมดครับ นะฮะ เพราะว่าแนวพวกนี้มันต้องแช่เย็นครับ มันก็รักษาได้โดนครับ คันกินมันกินแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะ มันก็แซ่บ เอามากิน อยากมันก็กุ้ย แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บนะ บักม่วง บักแสว บักพ้อ บักเดื่อ แซ่บหมดทุกอย่าง ปลาดึงปลาแดกบองเนาะ นะ ไปลกตะไคร้มาเป็นกัวก็หักหัว หักหัว กุ้ย กุ้ย โอ้ย แซ่บโพดโพบักโม่บักแตง
อิ่มแล้วบ่
อิ่มเลยเด้ อิ่มแล้วบ่ โอ้ย มากินโดนแท้ กินมื้อนึงกินข้าวมื้อจักคาบน่ะ มื้อละห้าคาบ ป๊าด กินข้าวมื้อละห้าคาบ นาก็บ่ได้เฮ็ด แต่ว่าก็งามเด้เนาะ หุ่นดีงามเลย บ่อ้วนบ่หยังเนี่ยเนาะ คนหนึ่งงามเลย บ่ได้ว่าหยังเลย บ่อ้วนบ่หยังนี่คุณน่ะ
เว้าดี
โอ้ย ขี้ไคลออกว่าซั่น เป็นก้อนเป็นก้อน
<laughs> เว้าดี มีเหตุผล มีมื้อนี้แหละเว้าดี
ลูกน้องเขานอนเฝ้า พี่น้องเอ้ยนะ ลูกน้องนอนเฝ้า เฝ้าบ้านดีดี <laughs> นะ อากาศบ้านๆ พี่น้อง มื้อนี้มานั่งยามแลง บรรยากาศนะ บรรยากาศยามแลง บรรยากาศดีแฮงนะครับ อำเภอภักดีชุมพลครับ ตำบลบ้านเกียง จังหวัดชัยภูมิ
เมืองบ่อทองคำ
เมืองบ่อทองคำแต่นะครับ
ลำน้ำเจียงเจา
ลำน้ำเจียงเจา
ภูเขาล้อมรอบ
ภูเขาล้อมรอบ
ขอบรอยต่อสามภาค
ขอบรอยต่อสามภาค
หลากหลายพืชผล
หลากหลายพืชผล
ประชาชนภักดี
ประชาชนภักดี
มากมีน้ำตก
มากมีน้ำตก มีอยู่ไสน้ำตก
มากมีน้ำตก
มากมีน้ำตก
มรดกถ้ำแก้ว
มรดกถ้ำแก้ว
มาเที่ยวแล้วไม่ผิดหวัง
มาเที่ยวแล้วได้เมียพร้อม
สาวงามเมืองชัยภูมิ
สาวงามเมืองชัยภูมิ
ใจดี
ใจดี
เว้าม่วน
เว้าม่วน
<laughs>
ให้ยืมเงิน เออ ให้ยืมเงินพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย เออ สาวงามชัยภูมิก็งามอีหลีเนาะ ทุกมื้อน่ะ เออ งาม งามพี่น้อง มีเหตุผล เออ อ้ายมีเห็ดขม อ้ายมีเห็ดขม
แล้วมันจะหก
มันจะหกได้ไง ไม่หกหรอก ไปพี่น้อง มืดแล้ว ค่ำแล้ว
มืดแล้ว สิบ่เห็นกัน มองบ่เห็นกันแล้ว
เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ นะครับ อยู่ดีมีแฮง แก้มแดงอองตองสู่ผู้สู่คน ครับ มื้อนี้ผม
มื้ออื่นสิพามากินตะเวนกว่านี้เด้อค่ะ จะได้เห็นสาวงามเมืองชัยภูมิ
สาวงามเมืองชัยภูมิ
<laughs> สาวงามเมืองชัยภูมิ ครับ เว้ากะม่วนเด้ เมืองชัยภูมิเนี่ย
โอ้
ม่วนบ่
เออ ม่วน พอฟ้อนใส่ได้เด้
เชิบ เชิบ เชิบ
<laughs> เอาไปก่อนเด้อพี่น้องนะครับ มาพอได้หยอกได้หัวเว้ากันครับ บ่าวไก่แชนแนลครับ กับสาวหนึ่ง
ฝากติดตามช่องด้วยค่ะ ช่องสาวหนึ่งคนงามกับบ่าวไก่แชนแนลค่ะบ่าวไก่คนมักเลาะ
ครับ มื้อนี้ไปก่อนนะครับ มื้อนี้นะ อยู่ดีมีแฮง แก้มแดงอองตองสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้ออื่นพามาตะเวนกว่านี้แน่เด้อ
เออ สิพามาตะเวนดอก